ชีวิตของคนเราไม่จำเป็นต้องเป็นที่หนึ่งเสมอไปก็ได้ครับ เพราะว่าการได้เป็นที่หนึ่งไม่ได้การันตีความสุขหรือความสำเร็จในชีวิตของคนเราทุกคนเสมอไปครับ สังเกตเห็นบางคนเนี่ยเรียนเก่งมากทำงานเก่งมากทำงานโดดเด่นมาก แต่บางทีก็เสียโอกาสไป กับการได้พบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ความรู้กับคนอื่น ไม่เคยแชร์ความรู้ความรู้สึกกับคนอื่นทำให้บางคนเนี่ยเรียนเก่งทำงานเก่งแต่ว่ามีเพื่อนน้อย ไม่ค่อยมีเพื่อนไปคบหาสมาคมด้วย เพราะว่าในใจของคนที่อยากจะได้เป็นเฉพาะที่หนึ่งเท่านั้นเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเขาจะต้องทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะก้าวขึ้นสู่ความเป็นหนึ่งเท่านั้นโดยที่ไม่สนใจคนรอบข้าง ไม่สนใจสิ่งแวดล้อม จะมุ่งไปเพื่อความเป็นที่หนึ่งเท่านั้น เมื่อใดก็ตามแต่ที่บุคคลลักษณะนี้เนี่ยเขาไม่ได้เป็นที่หนึ่งหรือเขาถูกตกอันดับลงมาจากที่หนึ่งเป็นที่2 3 4 5เขาจะรู้สึกเสียใจมากเลย แล้วเขาก็จะรู้สึกว่าชีวิตของเขาไม่มีความสุขเพราะเขาไม่ได้เป็นที่หนึ่งเหมือนอย่างที่เขาเคยเป็น ซึ่งความรู้สึกแบบนี้เนี่ยอันตรายมาก แล้วก็ขัดกับความเป็นจริงของโลกนี้ เพราะว่าลำดับที่หนึ่งเขาให้มีเพียงแค่ตำแหน่งเดียวลำดับที่หนึ่งเนี่ยมันมีแค่เพียงคนเดียวเท่านั้นไม่สามารถที่จะหาเอาทุกคนเนี่ยมารวมกันเป็นลำดับที่หนึ่งจากลำดับที่1เป็น10ลำดับอย่างเงี้ยเป็นที่1หมดเลยทุกคนมันไม่ใช่นะครับที่1มันมีแค่ตำแหน่งเดียว เพราะฉะนั้นการเป็นที่1ก็ไม่ได้หมายความมันจะมีความสุข หรือว่าจะเป็นเครื่องรับรองความสุขของชีวิตคนเรา แล้วก็การเป็นลำดับที่2 3 4 5ลำดับสุดท้ายลำดับที่โหลก็ไม่ได้หมายความว่าชีวิตของเรามันจะแย่หรือว่าดูเป็นทุกข์ทนทรมานไม่ใช่นะครับ มันก็ยังชีวิตก็ยังดำเนินต่อไปได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองไปถามดูคนที่สอบได้ลำดับสุดท้ายของห้องตลอดเวลา หรือว่าคนที่ทำงานแล้วก็ปรากฏว่าพอไปได้ถูๆไถๆไป แต่ว่าเขามีมนุษยสัมพันธ์ดี แล้วก็เขามีความรู้สึกว่าชีวิตของเขามันยังดำเนินต่อไปได้ และเขามีความสุขในแบบฉบับของเขา แบบนี้ก็ถือว่าชีวิตของเขามีความสุขบางทีเนี่ยคนเหล่านี้เนี่ยคนที่เราดูแบบไม่ได้เรื่องเลยเนี่ยอาจจะมีความสุขอาจจะมีเพื่อนฝูงคบหาสมาคมมากมายมีเครือข่ายกว้างขวางมากกว่าคนที่เป็นที่หนึ่งนั่นอีกนะคนที่เป็นลำดับแรกนั่นอีกคนที่เป็นแชมป์อาจจะ คือเรียกว่ามี ได้รับชัยชนะบน ความว่างเปล่าก็ได้นะครับถ้าหากว่าวันนี้เรายังอยากเป็นที่หนึ่งอยู่ แล้วก็มุ่งมั่นทำทุกอย่าง เพื่อความเป็นที่หนึ่งมันไม่ผิดนะครับแต่ว่าการเป็นที่หนึ่งของเราก็จะต้อง หอบหิ้วหรือว่า ควบกอดคอคนข้างๆของเราไปด้วยคือจะได้มีความสำเร็จไปด้วยกันแล้วก็เป็นการชัยชนะเป็นชัยชนะเป็นลำดับที่หนึ่งหรือว่าเป็นแชมป์ที่รู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นชัยชนะที่อยู่บนความว่างเปล่าเอาเพื่อนของเราไปด้วยเพราะว่าเพื่อนเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญสังคมเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญการยอมรับของเพื่อนของสังคมมันเป็นเรื่องที่สำคัญเพราะชีวิตคือการอยู่ร่วมกับคนอื่นไม่ได้ อยู่โดดเดี่ยวแต่เพียงคนเดียวไม่ได้เป็นที่หนึ่งแต่เพียงคนเดียว ถ้าหากว่าคลิปในวันนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกันกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น แล้วก็กด Subscribe เป็นเพื่อนกันไว้เพื่อที่จะไม่พลาดทุกคลิปดีๆที่จะนำมาเสนอให้กับทุกท่านในโอกาสต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ